สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอบรรยากาศสวยๆในสวนผักสวนผลไม้แล้วก็เป็นสวนสมุนไพรของผมนะครับ สวนผักก็คุณแม่ปลูกไว้นะครับ ด้านหลัง วันนี้นะครับ ผมมี สมุนไพรดีๆ แล้วก็เป็นไม้ประดับดีๆนะครับ ที่อยากให้ทุกคน หามาปลูกหรือว่าหามาเพาะเลี้ยงกันจะไปหาตามธรรมชาติก็ได้นะครับ เอามาปลูกก็ได้ เอามาส่งขายเนาะถือว่าเป็นสมุนไพรอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่สู้กับโควิดช่วงนี้กับเศรษฐกิจที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆ ผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ อันนี้ไม่ได้หามา เพราะว่าไปหาอยู่ป่าโคกยังไงก็หาไม่เจอสักทีครับ หายากมากๆ หายากแบบชนิดที่แบบว่า คือเราไปหาไม่ทันเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ขุดไปปลูกอยู่แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ที่มีบ้านอยู่แถวป่าโคก ป่าภูเขา น่าจะรู้จักสมุนไพรชนิดนี้ดี แล้วก็เป็นไม้ประดับอย่างสวยงามเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ใบของเขายังไม่งอกนะครับ ผมซื้อมาหัวนี้ หัวละ100 บาทครับ สั่งซื้อใน Lazada สั่งซื้อมา2หัวอีกหัวหนึ่งเอาให้พี่ติ๊กไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมาก ส่งขายแทบไม่ทัน หลายๆคนหันเหจากอาชีพอื่นมาหาปลูกบัวบกขายบัวบกป่านี่นะครับ หรือว่าบัวบกโคก บางคนก็ไปหาตามธรรมชาติ ตัวนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะหามาจากธรรมชาตินะครับ ทั้งป่าโคกป่าเขามีหมดเลย แต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับ ไปหลายป่าแล้วไม่เจอสักที ก็เลยคิดว่าอยากได้มาปลูกครับ เป็นทั้งไม้ประดับด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรกันบ้างแต่ละพื้นที่ บางพื้นที่เรียกว่าบัวบกโขด บัวบกโคก บัวบกป่า ว่านบัวบก หรือบัวบกหัว ใบของเขาก็จะเหมือนบัวบกเลยทุกคนครับ แต่มันจะมีลักษณะกลมกว่า แล้วก็ใบก็จะแข็งกว่า เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นในคลิปให้ดูนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไง แล้วก็เอาให้ดูนะครับ คนที่ไปเก็บมา จำนวนเยอะมาก เขาเอามาขาย ขายได้ราคาดีด้วย ยิ่งหัวใหญ่ๆนะครับ ยิ่งราคาแพง แล้วก็หัวไหนที่มันมีใบออกมาด้วย อันนี้ยิ่งจะสวยแล้วได้ราคาดีด้วยครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอามาเลี้ยงใส่กระถางไว้ เอาปลูกไว้เนาะ เอาไว้โชว์ที่โต๊ะทำงาน แล้วก็โชว์ที่บ้าน อีกหัวหนึ่งให้พี่ติ๊กไปแล้ว เขากำลังจะงอกออกมาครับ แต่ตัวนี้เอาไว้ไม่กี่วันก็งอกแล้วครับ ปลูกง่าย มาดูสรรพคุณกันเลยครับ สรรพคุณทางยาแผนไทยนะครับ บัวบกป่า ใช้หัวมาตากแห้ง กินแก้ปวดเมื่อย ช่วยย่อยอาหาร บำรุงธาตุไฟ เป็นยาอายุวัฒนะ และช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเจริญอาหารครับ คนที่เบื่ออาหารเนี่ยนะครับ สามารถใช้หัวบัวบกป่านี่แหละกินได้เลย จะไปต้มหรือว่าเอาจะไปทำเป็นแคปซูลก็ได้หมดเลยครับ สรรพคุณมันก็จะมีความเป็นเมาเบื่ออยู่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครพอมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกินหัวบัวบกป่านะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ว่าวิธีกินที่ถูกต้องเป็นยังไง แต่ผมยังไม่มีวิธีกินที่แบบหลากหลายมากกว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปต้มนั่นแหละ มาฝานตากแห้งแล้วก็เอามาต้มกิน นี่ครับ กินหัวเขาได้นะ สรรพคุณก็ดีมากๆด้วย โทรทัศน์แต่ละช่องนะครับ แล้วก็เพจที่เกี่ยวกับการขายสมุนไพรไม้ประดับนะครับ บัวบกหัวหรือว่าบัวบกป่าเนี่ยเขาจัดอยู่ในตระกูลพวกไม้โขดนะครับสำหรับคนเล่นต้นไม้เนาะ อยู่ต่างประเทศเขาก็สั่งซื้อกันนะครับ ขายได้ถึงต่างประเทศเลย โด่งดังมากๆ เพราะว่าเขามีความสวยงาม เอามาปลูกก็ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมาย ใบเวลางอกออกมานะครับ ก็เหมือนใบบัวบกทุกประการ แต่มันจะกลมกว่าแล้วก็มันจะแข็งกว่านิดนึง น่าสนใจมากๆ ถ้าผมไป ตามภูเขานะครับ หรือว่าไปตามป่าโคก ถ้าเจอผมก็จะเก็บมาเหมือนกัน ถามหาหลายที่แล้วครับ แต่ไม่มีเก็บไม่ทันเขา เขาเก็บไปขายกันหมด บัวบกป่าของเราสวยงามมากๆ และน่าสนใจมากๆ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวป่าอีกไปเดินป่าอีกนะครับ ผมก็จะเก็บมาขายเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้เยอะก็เอาปลูกไว้ดูเล่นเองนะครับ แต่ก็อยากให้หลงเหลือไว้ในป่าบ้างให้เขาได้ขยายพันธุ์ของเขาตามธรรมชาตินะครับ อย่าเก็บมาขายจนหมดเนาะ เพราะว่าช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับ สมุนไพรบางตัวเราเก็บมาเก็บแบบไม่เหลือซากให้เขาแบบไว้ขยายพันธุ์ต่อของเขาเองตามธรรมชาติ ก็จะเป็นการทำลายไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเอามาปลูกแล้วบางคนไม่ใส่ใจก็เหมือนพาเขามาตายแล้วก็ได้เอาทิ้งเฉยๆก็มีครับ ก่อนจากกันครับฝากไปด้วยครับ สมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ ถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้คุณหมอขอลาไปก่อนนะครับ กับบัวบกป่าสวยๆของเราครับ หัวนี้หัวละ100ครับ ถ้าใครขายก็ทิ้งเบอร์โทร ทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้ใต้คลิปผมได้นะครับ อยากเป็นช่องทางหนึ่งช่องทางที่ให้ทุกคนได้มาติดต่อซื้อขายสมุนไพรแล้วก็ไม้ประดับกันครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ